สวัสดีค่ะเรามาดู พฤติกรรมเขานะคะวันนี้ก็เริ่มจับคู่แล้วจ้า ตกใจนิดนึง นี่นี่คู่หนึ่ง ห้ามออกนะ อุ๊บินบินแรง ว้าย ไหนล่ะอีกคู่หนึ่ง นางตกใจโอ้หล่นลงไปแล้ว นู่นนู่นอีกคู่หนึ่ง หลายคู่แล้วจ้ะ พอละพอละพอละไม่ยุ่งแล้วค่ะไม่ยุ่งแล้วค่ะไปแล้วค่ะ รูดซิปด้วย กลัวบินออก นู่นค่ะอีกคู่หนึ่ง เอ้าหายเงือบ หางเขาก็จะงอมาหากันนะคะ หางไขว้กันเลยค่ะ ใช่ล่ะนู่นอีกคู่นึง หางไขว้ย่างหางไขว้ย่าง วันนี้วันแรกนะคะ สามสิบวัน เริ่มโคม จับคู่ขี่หลัง แข็งแรงมากบินแบบ นับไปอีกสิบวัน จะลงทรายวางไข่แล้วค่ะ เริ่มจับคู่แล้วนะคะ หางมาชนกันแล้วจ้า นี่ค่ะนี่ค่ะหางชนกันเลยจ้ะ หางชนกันสั้นดึนดึนพู้นแล้วพี่น้องเบิงเบิงเบิง นี่อีกคู่หนึ่งพยายาม พยายามจะสอดแล้วนะคะเอ้ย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 เดดขาออก นี่ค่ะกำลังโคมกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด ดูกันใกล้ๆเลยจ้า
เอาให้ได้เอาให้ได้
เป็นภาพที่หาไม่ หาดูได้ยาก
เพื่อนอย่ามารบกวนดิเพื่อน เอาตูดไปนู่นละ ใกล้แล้วพี่น้อง หางใกล้สิไขว้กันแล้ว
เบิ่งชัดๆพี่น้องดูชัดๆกันไปเลยจ้า
หางใกล้จะไขว้กันแล้วนะคะ
อีกสิบวัน ลงกระบะทราย เพื่อไปไข่นะคะ